สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะวันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่หมกจะพามาบำรุงบอนสีนะคะ บำรุงบอนสีพร้อมกัดสีเลยค่ะให้แตกพุ่มแตกกอแตกหลอดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าว5 ลิตรค่ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปจ้านี่เลยค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งรากเร่งลำต้นรากฝอยเดินดีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะปูนกินหมากนี่แหละค่ะ ปูนกินหมากคนแก่นี่แหละนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเขาจะแก้โรคใบเหลืองใบเน่าได้เลยค่ะเชื้อโรคเชื้อราได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะดีมากเลยค่ะต่อไปจ้าเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะช่วยให้ลำต้นก้านใบนะคะแข็งแรงใบเขียวนะคะแตกพุ่มแตกกออย่างดีเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งของเราเลยนะคะนี่เลยค่ะกะปิค่ะเพื่อนๆทำให้ลำต้นของบอนสีเรานะคะแข็งแรงเจริญเติบโตค่ะแตกพุ่มแตกกออย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆกัดสีด้วยสิ่งนี้เลยค่ะมะนาวนะคะดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกจะพามาราดโคนลำต้นฉีดพ่นทางใบนะคะแม่หมกจะพานี่เลยค่ะใส่ ฉีดพ่นทางใบก่อนนะคะน้ำซาวข้าวค่ะนี่ น้ำซาวข้าวครึ่งแก้วนะคะใส่ไปเลยค่ะ น้ำปูนใสค่ะน้ำปูนใสนี้แม่หมกแช่ไว้1 คืนแล้วนะคะก็จะตกตะกอนออกมาเป็นใสๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ1 ต่อ 1นะคะน้ำปูนใสครึ่งแก้วแล้วก็ น้ำซาวข้าวครึ่งแก้วค่ะ ใส่ขวดไปเลยค่ะ ในฟอกกี้นี้นะคะ ฉีดพ่นทางใบค่ะเพื่อนๆผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนชาค่ะ ใส่ไปในฟอกกี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆ1ฝาค่ะ ฉีดพ่นทางใบก็เสร็จแล้วนะคะ เขย่าให้ส่วนผสมของเราละลายเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะไปดูราดโคนลำต้นเลยค่ะแม่หมกจะใช้เป็นน้ำปูนใส วันนี้5 ลิตรนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ปูนแดงลงไปเลยนะคะนี่เพื่อนๆนี่เลยค่ะประมาณนี้ค่ะนิดหน่อยค่ะครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะบี้ใส่ไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ ต่อไปจ้าเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆวันนี้ใส่ไปในน้ำซาวข้าวแม่หมกใช้เป็น2ฝานะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะทำให้รากฝอยเดินดีลำต้นแข็งแรงนะคะใส่ไปเลยค่ะ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ คนให้ผงชูรสละลายเลยนะคะ ต่อไปจ้า กะปิค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะนี่เลยค่ะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ บี้ใส่ไปในน้ำซาวข้าวให้ละลายเลยนะคะ หอมดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะแม่หมกจะพาเพื่อนๆกัดสีด้วยสิ่งนี้เลยค่ะมะนาวค่ะวันนี้แม่หมกจะใช้มะนาวไม่เยอะนะคะ นี่มะนาวก็จะมีกรดอ่อนๆนะคะกัดสีของบอนสีได้อย่างดีเลยค่ะใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะจะทำให้บอนสีของเราใบเหลืองนะคะนี่เลยค่ะใส่พอประมาณค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะบีบลงไปเลยนะคะวันนี้แม่หมกจะใช้เป็นแค่ครึ่งฝานะคะครึ่งซี่ค่ะเพื่อนๆบีบใส่ไปเลยค่ะ จุ่มไปในน้ำเลยนะคะ นี่บี้ให้มะนาวของเราเปลือกมะนาวของเราออกมานะคะจะได้มีน้ำมันหอมระเหยนะคะไล่มดไล่แมลงได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ไปดูวิธี ลดโคนลำต้นนะคะฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ มาดูวิธีใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะปุ๋ยน้ำของเราก็ได้แล้วนะคะพร้อมกัดสีค่ะเพื่อนๆ เวลาเรา กัดสีไปนานๆนะคะ3วันถึง7วันนะคะ1อาทิตย์นะคะเพื่อนๆจะมีมะกรูดมะนาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆเก็บทิ้งเลยนะคะ ทิ้งไว้นะคะจะเกิดเชื้อราในดินนะคะเพื่อนๆแม่หมกแนะนำนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆใส่มะนาวนะคะบีบมะนาวตามโคนลำต้นนะคะแม่หมกไม่แนะนำนะคะ ตามขอบกระถางไปเลยค่ะเพื่อนๆพยายามอย่าให้โดนลำต้นหรือใบนะคะ เพราะว่าในมะนาวเขาจะมีกรดนะคะจะทำให้ใบเหลืองใบด่างได้นะคะ นี่ทำตามสูตรที่แม่หมกแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูวิธีใช้ปุ๋ยของแม่หมกวันนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะเราก็จะได้น้ำปูนแบบนี้นะคะน้ำปุ๋ยของเรานะคะราดตามโคนลำต้นไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้แม่หมกแนะนำให้ใช้แก้วเดียวนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะสตรอเบอรี่สตาร์นะคะนี่เลยค่ะน้องสวยมากเลยค่ะ กัดสีดีมากเลยนะคะนี่เลยจ้า ราดโคนลำต้นไปเลยค่ะ1แก้วนะคะ ราดโคนลำต้นแล้วนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นทางใบเลยจ้า นี่เลยค่ะ ฉีดน้องๆให้ชุ่มเลยนะคะ หนอนเล็กตัวเล็กตัวน้อยมาหากินเจาะกินใบกลางคืนนะคะใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยจ้า ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ ไม้มงคลก็ลดได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ สูตรนี้เลยจ้า ลดโคนลำต้นไปเลยค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆของแม่หมกวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ